ตอนไปเที่ยวเล่นที่บริษัทของพ่อ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนบ่ายครับ
เอ๊ะหนูนี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นลูกของหัวหน้าโนฮาระนี่ใช่ไหม
ครับลูกเมียน้อยครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะหัวหน้าโนฮาระฮะ
เออ คือคือว่ามีเหตุผลบางอย่างนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอคะ
อืม
อุ๊ยตายละนั่นมันของฉันนะ
อ๋อเหรอการ์ตูนเนี่ยทะลึ่งไม่เบาเลยนะพี่
เอ้ยเออเออนี่
อุ๊ย
เน่
นี่นี่ลูก
เน่เน่เน่อ่านหนังสืออย่างนี้เป็นประจำเลยเหรอ
อืม
อ๋อเอ้ยคือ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 ว่า
นี่ลูกเออลูกจะซีซัวเปิดลิ้นชักคนอื่นโดยพลการไม่ได้นะเออ ผมไปก่อนนะครับอ่ะถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวก็สายพอดีเจนสเกะเออรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ใช่ไหนครับ
รบกวนช่วยกดชั้นห้าแผนกขายของเล่นด้วยครับ
อ่า เออรบกวนกดชั้นห้าแผนกการตลาดครับ อ่าหัวหน้าโนฮาระสวัสดีครับหัวหน้าครับอ๋อของมูจิสวัสดี
อ๋อคุณลุงที่มาที่บ้านแล้วกินพริกหยวกแล้วก็หาแฟนไม่ได้คนนี้นี่เองอ่ะ
เป็นปาก
ตายแล้ว
เออนี่ลูกเสียมารยาทไม่ใช่เหรอเออเออเออคือเออ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว ไอเด็กคนเนี้ยเป็นลูกหัวหน้าอย่างนั้นเหรอครับมาน่ารักจังเลยนะ
เหรอก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เออชินสุเกะวันนี้มาเยี่ยมบริษัทที่คุณพ่อทำงานอย่างนั้นเหรอ
เออเออผมนะเล่นเป็นโคนันยอดนักสืบมาตามสืบเรื่องพ่อนอกใจ
เหรอ ฉันเป็นคนบังคับพาเข้ามาเองอ่ะ
ใช่ใช่ถูกบังคับให้พามาอย่างเงี้ยไม่ไหวเอาเลย
โอ้ ก็อย่างที่บอกนี่แหละครับจะรีบให้มารับโดยด่วนเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับจนกว่าจะมารับขอให้อยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับผู้จัดการอ่า มีลูกที่มาอยู่นี่มันน่าเหนื่อยนะ
ฮ่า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 ทำอะไรแผลงๆเนี่ยนะฮ่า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 
เอาละเอาละตกลงกันก่อนรออยู่เฉยๆเงียบๆที่นี่นะ
ดูโทรทัศน์ได้ปะ
ได้ตอนนั้นมีรีโมทอยู่ไม่ใช่เหรอ อืมไปแล้วนะ
อ่ะ
โอ้ยไม่ได้นะคะคุณคนขายเนื้อ
แต่ว่าคุณนายบอกเองว่าชอบเนื้ออย่างนี้ไม่ใช่แล้วครับเนี่ย
อ๋อละครหวานฉ่ำแม่บ้านเนื้อสันแห่งรักนี่เองอ่ะ
นี่ห้ามดูละครหวานฉ่ำอย่างนี้รีบเปลี่ยนช่องเร็วแล้วเปลี่ยนซี่เร็วเข้า
ครับ
เออเอ้ยจะบ้าหรือไงเนี่ยมันปรับเสียงลดเสียงลงลดลง
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
เออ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 
อะไรกันเนี่ยเสียงอะไรดูอะไรกัน
เออเออขอโทษเลยนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ
เสียงอะไรเนี่ยดังเชียว
นี่เหรอคะ
ไม่มีอะไรครับ
เออ
อ้าว
ไปแล้วนะชินสุเกะ อยู่เงียบๆเรียบร้อยหน่อยนะ
ครับหัวปูดเลย
โอ้ย ต้องรีบให้มารับกลับไปเร็วๆแล้วโธ่
ก็บอกแล้วยังไงโอเคตอนที่ควรจะยอมก็ต้องยอมเขานะถ้าทำอย่างนั้นผู้ชายนี่ก็ง่าย
มิสเอนี่จะบ้าฮะจะคุยโทรศัพท์ถึงไหนกันเนี่ยโธ่
ฮ่าฮ่า น่าเบื่อจริงๆเลย ทางนี้ท่าทางจะมีอะไรน่าหนุกๆมากกว่า เนาะ อุ้ยห้องใหญ่จัง
อืม
เธอเป็นใครอ่ะ
เอ้ย ไอ้นั่นฉันควรจะถามเธอไม่ใช่เหรอ
งั้นจะถามก็ได้นะ
เธอเป็นใครอะฮะ
ผมโนฮาระชิโนสุเกะอายุห้าขวบครับของที่ชอบก็คือชุดทีแบ็กแล้วก็หน้ากากแอคชั่นด้วยล่ะ
อืม
คุณลุงว่างไม่มีงานทำเหรอ
เห็นอย่างนั้นเหรอ
ก็เห็นนะดิเพราะฉะนั้นถึงกำลังเล่นอยู่ใช่ไหมล่ะ
เออ เออก็ใช่นะ
พ่อของผมเคยพูดเอาไว้นะว่าถ้าไม่ทำงานก็เป็นคนบ้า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 
ต้องพูดว่าถ้าไม่ทำงานก็เป็นคนไร้ค่าไม่ใช่เหรอฮะ
เอาเหรอเหรออ้าวจำผิด
อืม เออขอบใจมากนะเป็นรายงานที่ท่านได้ดีมากเลยล่ะ ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ เอกสารนี่นะท่านประธานอยากจะอ่านด้วยตัวของท่านเองเลยอุตส่าห์ตั้งใจทำมาแล้วไปส่งด้วยตัวเองดีกว่าเลยนะอ่ะเอาไปสิเออเออครับ เออคือผมมาส่งรายงานครับ
เชิญประตูด้านในเลยนะคะ
ขออนุญาตครับ ผมนำรายงานมาส่งให้ท่านครับ ขออนุญาตครับ <laughs> อู้ได้เวลาชดใช้หนี้แล้วนะหน้ากากแอคชั่น
ถ้ากล้าก็เข้ามาเลย
อย่าไม่มีทางหนีแล้วล่ะหน้ากากแอคชั่น ไม่มีทาง
โถ่เจอนี่หน่อยสิ action บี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 
นี่เลิกสักทีได้ไหมฮะว่าไงเออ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 ขอโทษด้วยนะเออมีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรออ๋อเออเออเปล่าครับคือว่าผมเอารายงานมาส่งท่านนะครับโอ้อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
อืมอืมอืมทำรายงานได้ดีมากเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยเออเออเออขอให้ตั้งใจทำงานอย่างนี้ต่อไปกันแล้วกันนะครับครับเออเธอนี่โนฮาระเหรอโนฮาระโนฮาระ
พ่อครับขอให้ตั้งใจทำงานอย่างนี้ต่อไปแล้วกันนะ
เออท่านประธานครับต้องขออภัยด้วยครับผมจะพาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับไม่ไม่ต้องละแค่เล่นสนุกสนุกเท่านั้นเองนะอินโนสุเกะ
เออคุณลุงคนนี้นะหน้าตาน่ากลัวแต่ว่าเป็นคนสนุกดีเหมือนกันนะใช้ได้
เอ้ย นี่ชินสุเกะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าต้องอย่างนี้ต่างหากล่ะว้าฮ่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 า
อ๋ออ๋อ
ว้าฮ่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 า
อ๋ออย่างเงี้ยว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้า ฮ่า
นี่ชินจังจะนอนไปถึงไหนกันล่ะฮะตื่นที อ้าอีกแย่แล้ว พ่อคะชินโนสุเกะค่ะไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วค่ะ
จริงๆเลยเพิ่งจะรู้ตัวตอนนี้นี่โลกชินโนสุเกะ โอ้นั่งเงียบๆหน่อยสิกำลังนอนหลับหน้าตามีความสุขมากเลยนะครับดูสิน่ารัก
ตอนจองที่ชมดอกไม้
อืมยังเป็นเวลานี้อยู่อีกเหรอ ที่กว้างขนาดนี้พอแล้วหรือยังนะแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดพวกผู้หญิงเวลาเมาแล้วเกิดอาละวาดขึ้นมาที่นี่อาจจะแคบไปก็ได้เอออย่างเช่นมิราโกะแผนกธุรการนั่นคุณสกุระดูเหมือนจะเมาแล้วนะคะ มิราโกะจังพอทีเถอะทุกคนมองดูอยู่ไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรหรอกค่ะมิราโกะเป็นของคุณคนเดียวนะคะ อืมงั้นเหรอถ้าพูดอย่างนั้นแล้วก็ อืม อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
เป็นอะไรอ่ะ โอ้
ไม่เข้าใจ
คุณลุงเป็นกระเทยเหรอ
ไม่ใช่โธ่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ นอกจากนี้ฉันอายุไม่ถึงสามสิบด้วยไม่ใช่มาเรียกว่าลุงต้องเรียกว่าพี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นกับพวกเธอแล้วนะตอนนี้ไปทางโน้นเลยไปไปไปไกลๆเลย
แล้วมีเวลาว่างมาแกล้งทำเป็นผู้หญิงเหรอ ไม่มีแฟนหรอกใช่คะเป็นของคุณชากุลังหงีคนเดียวก็จูจู
เพราะอย่างเงี้ยถึงได้เกลียดเด็กจริงๆเลย
นี่ลงครับ
ไม่ลุงเรียกคุณพี่สิ
ขอขอโทษครับแต่ว่ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
จะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เป็นผู้ใหญ่ทั้งที่ออกมาเตร็ดเตร่ตั้งแต่ยังกลางวันอย่างเงี้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะจริงด้วยสิ
อนาคตของประเทศญี่ปุ่นนี่น่าหนักใจจริง
<laughs> นี่หนูอ่ะพวกเธอนะอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรดีนะแต่ว่ากำลังทำงานที่สำคัญของบริษัทอยู่ที่ได้มาอยู่ที่นี่รู้หรือเปล่าวะ
นั่งอยู่เฉยๆก็เป็นการทำงานเหรอ
อืมใช่แล้วว่ะ
เป็นงานที่แปลกมากเลยนะ
หน้าตาก็แปลกแปลก
ไม่จำเป็นที่เธอจะต้องมาพูดมากมาย
ใช่แล้วคงจะมาจองที่ชมดอกไม้สินะครับ จองที่เหรอ
จองที่
เคยฟังจากคุณพ่อมาก่อนนะนะ คนที่บริษัทก็จะไปดูดอกไม้ใช่ไหมก็จะให้คนคนหนึ่งไปก่อนเพื่อจองที่ที่ดีที่สุดเอาไว้อะ อ่า
เออใช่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 นี่เป็นส่วนหนึ่งของงานที่สำคัญมากเลยล่ะ
แต่ว่าพ่อเคยบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มีผลงานแย่ที่สุดจะเป็นคนให้ทำหน้าที่เนี่ย
เฉย
คุณลุงที่บริษัทเนี่ยคุณลุงแย่ที่สุดเลยใช่ปะ
จะไม่รู้เหรอเอาเป็นว่านะที่ตรงนี้ฉันจองไว้ก็แล้วกันอย่าเข้ามาเด็ดขาด
อืม
เอาเอาเอา
อืม
นี่อย่าดึงเชือกเล่นสิเดี๋ยวหมดหลุดแล้วจะบอกให้
ครับ
อืม ดันก็ไม่ได้
อืม
แม้แต่ปลายนิ้วก็อย่าแตะ
งั้นขาล่ะ
เอออย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ
อืม
ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของการค้าแอคชั่นไม่ว่าหน้าไหนก็เข้ามาไม่ได้เด็ดขาดรู้ไหมเฮ้ย
ลุงซื้อมากี่บาทกันเหรอ
เออ จะจะไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่า
อ๋อ
เออ ที่ที่อย่างนี้ใครมาเร็วก็ได้ก่อนนะ
เหรอเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเอาล่ะนี่เลยนี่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 เป็นที่ของเนเน่ถ้าอย่างนั้นฉันด้วยสิ อ่านี่เลยนี่เลยอ่ะอ่าของฉันนะ
โนโบ
อ่าทุกคนนะคิดอะไรเล็กๆไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ขนาดเนี้ยไม่ได้หรอกนี่เห็นเปล่าอ่าคาสมาคงยาเลย
อูโบ
นี่เป็นภาพแบบบ้านที่ฉันจะอาศัยในอนาคตนะ นี่เห็นไหมตรงเนี้ยเป็นประตูหน้าบ้านทิศตะวันตกใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นห้องครัวขนาดใหญ่เป็นไงแน่ๆจ้างยอดเลยใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ห้องนอนแน่นอนเตียงแบบ double นะแล้วทางนี้ก็ห้องอาบน้ำส่วนทางนั้นก็ห้องน้ำนะ
เฮ้ยขอยืมห้องน้ำหน่อยปวดฉี่
เฮ้ย ใช่จะบ้าเหรออย่านะบอกว่าอย่าไงเล่าเว้ย เฮ้อเอ้ย
โถแค่ล้อเล่นนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ
เฮ้ยเวลาที่นายทำอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นว่าล้อเล่นสักทีเลย
เด็กเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ธรรมดาเลยแฮะโอ้ย
อ๋อแล้วตอนนี้ตาฉันบ้างนี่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 ขีดเลยนี่ไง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 ตรงนี้
อืม
เอาละในพื้นที่นี้เป็นของฉัน
เออถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วแล้วจะออกไปข้างนอกได้ยังไง
จะเข้ามาในนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลย
เอออ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วจะออกไปข้างนอกได้ยังไงเล่า
เฮ้ยเป็นผู้ใหญ่ทั้งทีต้องให้มาดูแลอีกนะเรื่องมาก
โอ้ยเจ้าเด็กบ้าคนนี้มันกล้าลองดีกับฉันหงอยเลยกล้าอย่างนั้นล่ะฮะ อ้าว เออ เออยุ่งกับเรา
ตายแล้ว
ตายแล้วรังแกเด็กน่าเกลียดเนาะ
อะไรผู้ใหญ่รังแกเด็กน่าเกลียดผู้ชายอะไรเนี่ย
อุ้ยตายแล้วบริษัทอะไรเนี่ยการค้าแอคชั่นเหรอ
แกล้งเด็กเพื่อระบายอารมณ์เหรอทุเรศมากเลยอะไรบริษัทการค้าแอคชั่นเนี่ยผู้ใหญ่ทันทีเออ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 คือ
โอ้ยใช้ไม่ได้เลยบริษัทนี้ แย่มากเลย
เอาอย่างนี้นะอย่างนี้เดี๋ยวซื้อขนมอะไรหนูกินดีไหมฮะว่าไงกินขนมหรือเปล่าอ่ะ
ตอนที่จะออกมาจากตรงนั้นให้ออกทางนี้แล้วกันนะ
ครับครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจครับ
แล้วคำขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณมากครับที่กรุณา
ดีมาก
ทำไมไม่รีบไปที่อื่นกันเร็วๆเลยนะ นั้นอยากจะไปห้องน้ำตอนนี้ซะด้วยเราอุ้ยโธ่ปวดท้องเออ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  โอ้โหแย่แล้ว ทางโน้นทางนี้คนเยอะแยะเลย
เรามาจองตรงนี้กันดีกว่านะ
คนชักจะเริ่มแน่นขึ้นแล้วว่ะ
ตรงนี้แล้วกัน
โอ้โห นี่หนูหนู
ฮะผมเหรอ
ใช่ดูท่าทางเธอเป็นเด็กฉลาดนะอยากจะขอร้องอะไรสักหน่อยคือช่วยมาเฝ้าในนี้ให้หน่อยได้หรือเปล่าอ่ะหนู
ฮะก็เมื่อกี้บอกเองไม่ใช่เหรอว่าห้ามเข้าไปในนั้นเด็ดขาดนะครับ
เออคือพี่นะจำเป็นต้องออกไปจากที่นี่สักเดี๋ยวระหว่างนั้นอาจจะมีใครมาแย่งที่ไปก็ได้ใครจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นช่วยหน่อยแป๊บเดียวเองนะหนูนะ
แล้วคำพูดเวลาขอร้องอ่ะ
เออเออเออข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 อร้องละนะ
อ๋อได้สิ
เออจะรีบกลับมันนะอืมเข้าใจนะ อ่าแม่ช่วยได้เยอะเลยพวกเธอเนี่ยเออเอออ้าวอ้าว
คุณลุงเป็นใครเหรอคะ
ที่นี่เป็นที่ของพวกเรานะอย่าเข้ามาโดยพลการไม่ได้
นี่หนู ไม่กินขนมกันสักหน่อยเหรอหนู
คุณลุงคะขอบคุณมากค่ะ
ที่เหลือก็ดูแลให้ดีคนเดียวด้วยนะเราไปละ
ครับครับ
ไปก่อนแล้วนะครับไปก่อนแล้วครับ
อืม
บายบาย
อันนี้นี่กลับบ้านกันไปเลยนะ ปกป้องสถานที่ชมดอกไม้ไว้จนได้นะเรา เอ๊ะเออเอออุ้ย เออ
ฝนเริ่มตกหนักจริงๆแล้วล่ะพอดีเลยจังหวะดีจริงๆกลับมาถึงบ้านพอดีเลยนะชินโนสุเกะ
ครับเพราะว่าลางสังหรณ์ตามปกติของผมมันดีอะดิแม่
จ้าจ้า
เออสกุลงี้ขอบใจมากนะ งานชมดอกไม้วันนี้คงต้องงดนะรีบกลับมาที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะอ่ะครับครับ
ตอนบ้านตุ๊กตาหิมะ โอ้ หิมะตกหิมะตกเฮ้ย นึกออกแล้วชิโร่วิ่งไปในสวนดิ มามันดีใจวิ่งวนไปอยู่ที่ในสวนแมวนอนขดตัวกลมอยู่ที่เตาผิง โถตลกแค่นี้นายไม่ขำเหรอ หิมะหนาหรือยังนะ อ๋อ จัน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 
ชินจังหิมะตกแล้ว ชินจัง ฮะ ชินเอ๊ะ นั่นทำอะไรอะฮะ
ก็รอให้หิมะมันตกมาเต็มจานแล้วกลายเป็นน้ำแข็งใสอะสิเดี๋ยวผมจะทำให้แม่กินด้วย เออ เอ
แหมขืนกินเข้าไปก็ท้องเสียก็เท่านั้นสิ
อ๋อ ตกลงมาเยอะๆตกลงมาเลยตกมาลงมาตกมาตกมา นี่หิมะหนาหรือยังอะครับ
ตกเยอะขนาดนี้ต้องหนาอยู่แล้วจ้ะ
ดีละต้องพรุ่งนี้หิมะหนาพอเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีกว่านะชินสุเกะดีไหม
เออเออตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะหิมะตกให้เยอะๆเลยนะขอร้องแล้วนะครับ
<laughs> ลูกเราก็น่ารักเหมือนกันนะคะคุณ
จริงด้วยนะ
แล้วจะให้ดูไอ้จูของผมเป็นการตอบแทนเลยนะหิมะ
เยอะ อืม
โอ้โห หิมะหนาเชียวอ่ะ
แม่วิเศษมากเลยนะ
อ๋อดีจังเลยหิมะขาวจั๊วเหมือนกับจะล้างหัวใจให้บริสุทธิ์เลยนะเนี่ย ฮะ ชีเอ๊ะ
ชี
ตายแล้วที่ทำอะไรฮะชินจัง
โน โน โอโอหมดพ่อครับมาเขียนต่อหน่อยสิ
อ่าได้เลยเดี๋ยวทำให้
คุณก็
อืมพูดเล่นนะพูดเล่นนะ เอาละมาทำตุ๊กตาหิมะกันเลยนะมา
ครับ พ่อครับขณะนี้พอทำตุ๊กตาหิมะได้หรือยังอ่ะ
โอ้ใหญ่พอดีเชียว เขาไม่หิมะที่ตกมาจากหลังคาละมั้งอ๋อเอ้ยตรงตรงนี้เออจะจะจะชิโร่ ชิชิชิโร่ เออเก็บเก็บไปเลยหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ
อ้าวชิโร่มาซ่อนอยู่แบบนี้เองเหรอเนี่ย
มันไม่ได้ซ่อนมันโดนหิมะฝังต่างหากเล่า รู้ไหม
โอ้เท่ระเบิดเถิดเทิงเลย
เมื่อคืนน่าจะให้มันเข้าไปนอนในบ้านไม่ควรจะทิ้งมันไว้ให้หนาวอย่างนี้เลยอ่ะแม่น่าสงสารจริงๆเลย
ใจร้ายจังเลยพ่อเนี่ยขอโทษชีโร่ซะสิพ่ออ่ะ
ขอโทษจริงๆนะ เฮ้ยไม่ใช่คนที่ต้องดูแลชิโร่ล่ะแกต่างหากเล่า
อืมอ๋อครับ
เอาละมาทำตุ๊กตาหิมะดีกว่านะ
ครับ
ทำตุ๊กตาหิมะเนี่ยต้องเริ่มปั้นเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะ
อ๋อปั้นปั้น
แล้วก็ไปวางบนหิมะนี่
อืมอ่านี่ โอ้ตุ๊กตาหิมะ ใช่ใช่ย่อใช่ย่อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตุ๊กตาตุ๊กตา
นี่ ใครก็ทำตัวเท่านี้แล้วทำตัวโตกว่านี้สิ
โถ่เป็นมุกของผมเองไม่ขำหรอกเหรอ
ขำฮ่าฮ่าฮ่าขำ ทำแบบนี้แล้วค่อยๆกลิ้งมันไปให้ลูกมันใหญ่ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอ
อ่ะชินสุเกะ ทำหัวแล้วกันนะ
ฮะทำหัวเหรอครับอ่ะทำอึบอึบกิ้งกลิ้ง
อืม เฮ้ย ชินสุเกะไปหาอะไรมาทำตากับจมูกมันหน่อยสิ
ครับ เอามาให้แล้ว
เฮ้ย ของแบบนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ยฮะฮะ
ก็มาทำตากับจมูกไงอ่ะ
เฮ้ย แกนี่ไม่รู้จักคิดซะเลยนะ
ฮะ อืม
อืม
อืมผมไม่รู้จักคิดนะ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
เออ อืม อืมรู้จักคิดแต่ว่าคิดน้อยไปหน่อยมั้ง
<laughs> เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วงั้นพ่อไปหาเองก็แล้วกันนะ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชัยโยชัยโยเรียบร้อยแล้ว
น่ารักดีนะ
อ๋อ นึกออกล่ะลืมเรื่องสำคัญไปเลย
เรื่องสำคัญอะไรอ่ะ
เรื่องสำคัญอะไรอ่ะ
ก็นี่ทำให้มันเป็นเด็กผู้ชายไงอ่ะ
นี่อย่ามาติดของสัปดนเชียวนะลูก
งั้นก็ทำให้เป็นแม่ก็แล้วกัน
ฮะ เป็นแม่เหรอ
นี่ไงนี่ไงปั้นปั้นนี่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 แปะเข้าไป
ทำไมต้องปั้นหน้าอกด้วยล่ะ
อย่านะชินสุเกะนะ
คาดว่าคืนนี้อากาศจะหนาวจัดและลมพัดแรงไม่หยุดด้วยโปรดระวังให้มากๆไว้นะคะท่านผู้ชมคะ โอ้โห
อ้าวชินโนสุเกะเหรอคะ
ไปนอนแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เหรอ อ้า
ดี
อ้าวอะไรกันเนี่ย
เออเออเออโห อืม
ชินโนสุเกะ ชินโนสุเกะอยู่ที่ไหนฮะ
มีอะไรเหรอคะแม่
ชินโนสุเกะออกไปทำอะไรข้างนอกมาฮะ
ก็เอาเสื้อมาใส่กันเราไม่ตุ๊กตาหิมะไงมันจะได้อุ่นๆน่ะ
ฮะ อ้าว อ้าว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  เฮ้ยเสื้อโค้ทเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมานะ ผ้าพันคอนี่ก็แพงสุดๆเลยด้วยอ่ะ
ใส่เสื้อผ้าให้อย่างเนี้ยตุ๊กตาหิมะจะได้ไม่เป็นหวัดไงอ่ะ
เออแต่อาจจะทำให้มิสเอะนั้นนอนไม่หลับก็ได้นะรู้ไหม
ชิว ชิว
จบครับ